ปีนี้คิดว่าถ้ำบัวแดงนี่น่าจะเอาจริงอีกปีหนึ่งครับ <laughs> โอ้โหวันนี้มีทั้งขบวนเฉลิมพระเกียรตินะเรื่องของความพอเพียงวันนี้โอ้รถเขามีรถรางด้วยครับท่านคุณครูประมูลนะ <laughs> เป็นเศรษฐกิจพอเพียงจากกลุ่มท่าบัวแดงนะ
ค่ะซึ่งรถรางนะคะ คุณปวีณาเคยเห็นมาจาก
โรงเรียนในกลุ่มท่าบัวแดงนี่จะประกอบไปด้วยในตำบลเฉลียง ตำบล บ้านใหม่
ชีวิตแฟนค่ะบ้านเรามีแหมี อะไรนะได้หมดครับ
นะครับก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ทางด้านนี้กับโรงเรียน กับสำนักงานเขตพื้นที่ด้วยนะครับส่งให้สนับสนุนอยู่แล้ว
โอ้มีแต่สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะดอกไม้
สีแดงนะครับ
อันนี้คือ ริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรตินะครับของ
และที่
พระบรมวงศานุวงศ์
ขบวนถัดไปครับ เป็นเหล่านักกีฬา จาก
อันนี้คือขบวนของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จากโรงเรียนบ้านเฉลียง โอ้ อลังการน่ารักมากเลยนะครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตเลยนะครับ มีทั้งแห
เรียนในสังกัดกลุ่ม
มีทั้งสุ่มโอ้โหยิงหนูยิงหนูด้วย โอ้ตกปลา โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ นี่คือกลุ่มถ้ำวัวแดงนะครับโอ้นี่ งานวันครูคอนบุรีไม่น้อยหน้าใครอยู่แล้วนะครับ ทุกคนทุกท่านมีแต่หน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับท่าน หน้าตาคุณครูไทยสมัยนี้หน้าตาดีกันทุกคนนะครับ บอกเลยว่าวันนี้เราจะมีกีฬาการแข่งขันกีฬากันที่น่าสนุกสนาน โอ้ยสู้ชูสองนิ้วไหวนะครับคุณยาย อ๋อนี่คือกลุ่มถ้ำวัวแดงนะครับ อันนี้กลุ่มพระยาตะแบกนะครับโอ้โหนำโดยนักกีฬา โอ้โหนางฟ้านางสวรรค์นางฟ้าเทวดามาเลยครับโอ้โหสุดยอดมากโอ้โหนี่ส่งเข้าประกวดโอ้นี่คือกลุ่มของ พระยาตะแบกนะครับนี่กลุ่มชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อ๋อคุณครู หน้าตาดีกันทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะคุณครูหนองแคทราย ดีโดยกำเนิดจริงๆหน้าตาดีโดยกำเนิดโอ้โหสุดยอดมากน่ารักวันดีบ๊ายบาย
อันนี้โซนอีสานไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งเป็นลมอย่าเพิ่งเป็นลม
โอ้ทำได้แล้ว
โอ้นี่ น่ารักที่สุดเลย อันนี้คุณยายโอ้ไม่ใช่คุณยาย อ๋อนี่ขบวนตุงขบวนตุงน่ารักมากนะครับ กลุ่มพระยาตะแบกนะครับ อ้าว นี่อะไรกันเนี่ยอ๋อ ประเพณีไทยสี่ภาคนะครับเป็นประเพณีไทยสี่ภาคอันนี้ลอยกระทงเอาสุดยอดมาก โอ้ยน่ารักมากกระทงจุ๋มจิ๋ม
ปรบมือหน่อยนะ
อันนี้คือประเพณีภาคใต้นะครับ รำรองแงงหนังตะลุงโนรามากันทั้งหมดเลยนะครับท่าน นี่คือกลุ่มพญาตะแบกนะครับ ประเพณีภาคใต้ นี่เลย โอ้ มีรำรองแงง รำรองแงง นี่เลย รำหน่อย รำหน่อย เออ อย่าเดินเฉยสิครับ อย่าเดินเฉย รำเลย เออ ออกสเต็ปนิดนึง ไปเลย เออ นี่รำรองแงงแล้วก็นู่นเลยครับ หนังตะลุง หนังตะลุงโนรามากันทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือประเพณีภาคใต้นะครับ ของกลุ่มภาวะพญานะครับ พญาตะแบก โอ้ น่ารักมาก โอ้ เห็นแล้วอยากไปโค้ง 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 นี่คือไอ้เท่ง ไอ้เท่งมาทั้งหมดเลยนะ ประเพณีไทยภาคกลางนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ทำขวัญข้าว เต้นกำรำเคียว โอ้โห นี่คือริ้วขบวนหนึ่งของกลุ่มพญาตะแบกนะครับ โอ้โห เราเต้นกำรำเคียว
ต่อไปเราก็จะให้โชว์ที่เต็นท์ของท่านครับ
เคียวไม่ห่วยนะครับ ตอนนี้เคียวคม เคียวคม ไม่ใช่เคียวห่วยๆ น่ารักมาก
ที่จะเป็นของให้น้องเป็น
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือประเพณีของภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานแน่นอนเลยครับท่าน จะต้องบุญบั้งไฟ โอ้โห สวยงามอร่ามตา บั้งไฟล้านนะฮะ บั้งไฟล้าน ที่เป็นบั้งไฟล้านเพราะจัดการโดยท่านดอกคูณ ยกกระโทกนะครับ อันนี้บั้งไฟล้านแน่นอนครับท่าน
ทั้งส่วนท้องถิ่นและท้องที่
อ้าว รำ
นะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ในวันกีฬา
โอ้โห นี่บั้งไฟล้านแน่นอนครับท่าน
67
ริ้วขบวนนะครับ น่ารักมาก ได้กินหน้ากินตา โชว์หน้าหน่อย
มาใน
โอ้โห น่ารักมาก เขียวเป็นพระอินทร์กันเลยทีเดียว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
น่ารักมาก
คณะนักกีฬาจากกลุ่มลำมูลบน
ลำมูลบนนะครับ โอ้โห สวยงามอร่ามตา น่ารักทุกคนเลย นักกีฬานะฮะ โอ้โห สุดยอดมาก สีน้ำเงินขาว น่ารักมากเลยนะครับ อ๋อ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ตัดไม้ทำลายป่านำพาหายนะมาสู่ตน โอ้โห มีทั้งฉลามทั้งไดโน ฮาตรึมกันเลยทีเดียว น่ารักมาก โอ้โห นี่คือกลุ่มรีไซเคิลนะฮะ นี่คือทิ้งขยะ รณรงค์ทิ้งขยะให้ถูกถังนะฮะ น่ารักมาก
นะ เป็นขบวนสุดท้าย
ชอบ ชอบ สีนี้ชอบ
ท้ายสุด
เอาละครับ พญาตะแบกเสิร์ฟนี่สวยเยอะแรงครับ พอดีครับ พอดี ได้เปิดนี่ผมว่าไงครับทุกคน โยนไปทีถึงด้านหลังครับ สวยครับ ของพญาตะแบก เอา
โอ้ย มันยัง